วันนี้ก็กิจกรรมของเด็กนักพากย์เยาวชนรุ่นจิ๋วปีที่ 8 เนี่ยของโครงการไทยเบฟไทยทาเลนต์กิจกรรมแรกของวันนี้ก็คือจะพาเด็กมาดูงานดู วัฒนธรรมประเพณีของเก่าๆนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าย่านเก่าวังกด นะครับ ซึ่งตำบล บ้านบุ่งอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร
อ๋อครับ
นะครับเป็นตลาดเก่าที่พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรอยู่มานมนานและหลายร้อยปีนะครับแล้วก็จะมีสถานที่ต่างๆที่ศึกษา
ครับ
และสุดท้ายก็จะคือดูเรือโบราณ
อ๋อครับ
เรือโบราณชื่อเรือศรทอง
อ๋อครับ
เรือลำเนี้ยเดิมพันเป็นล้านพูดแล้วขนลุกเลย
อ๋อ
นะครับ เงินล้านเดิมพันเป็นล้านที่ทำให้ชาวจังหวัดพิจิตรเราเนี่ยเขาเรียกไงทำนามาสมัยก่อนแล้วเอาเงินมาเดิมพันเรือ
พี่ขนลุก ครับ
แล้วปรากฏว่าของเราแพ้มั้งรู้สึกว่าจะแพ้ทางใต้อะเรือทางใต้นั่นแหละก็คือเป็นที่มาเป็นลำนี้จะเก็บไว้เป็นอนุสรณ์และเป็นสิ่งอะไรของหัวใจของคนพิจิตรนะครับแล้วก็เดี๋ยว
อ๋อ ครับ อ๋อ คือ ไม่ได้ใช้งานแล้วใช่ไหมครับตอนนี้
ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วครับจอด
อะฮะ
นะครับจอดตอนนี้เขาก็วัดเนี้ยก็จะสร้าง เรือขึ้นมาใหม่ ก็จะมีรุ่นใหม่เอามาแข่งของในภายในจังหวัดเราหรือว่าไปต่างจังหวัด แล้วก็จะมีศาลเจ้าโบราณหรือว่า
อ๋อ
อะไรของเขาต้องรอไกด์เข้ามาแนะนำ
ครับๆเมื่อกี้พูดถึงนักพากย์จิ๋วรุ่น8นี่คืออะไรครับช่วยขยายความนิด
นะครับ นักพากย์รุ่นจิ๋วก็คือของโครงการไทยเบฟไทยทาเลนต์เรามาทำ ปีนี้ถึงปีที่ 8 สร้างเด็กเล็กๆเด็กเล็ก ๆ เพื่อนักพากย์รุ่นใหม่ เพื่อทดแทนคนรุ่นเก่าอย่างรุ่นอาจารย์เนี่ยก็จะเริ่มอายุมากขึ้นมากขึ้นซึ่งจังหวัดพิจิตรมีนักพากย์มากเยอะมากนะครับ
<chuckles> อะฮะ ครับ ครับ
แล้วที่เรามาจังหวัดพิจิตรเนี่ยก็เพื่อให้เรียนรู้ว่าการพากย์เพื่อที่จะไปต่อยอดในเป็นอาชีพเสริม ยกตัวอย่างรุ่นเก่ารุ่นที่ 2รุ่นที่ 3เนี่ยเป็นอาจารย์แล้วเป็นครู
ครับ อ๋อเนี่ยนะครับที่มาช่วยกัน
ครับผมเนี่ยเป็นนักพากย์เติบโตมาจากไทยเบฟเรา
คือมาจากทั่วประเทศเลย
ปีนี้ก็ทั่วประเทศทุกปีครับก็จะทั่วประเทศเลย
นักพากย์ปีนี้ทั่วประเทศ ครับๆ
นะครับ เราไปคัดที่ไทยเบฟ คัดมา
อ๋อ
เสร็จปุ๊บก็จะเอามาทำกิจกรรมร่วมกัน แค่หนึ่งงาน
ครับแล้วเราใช้สนามของที่พิจิตรนี่เป็นหลักหรือว่ายังไงครับหรือเราจะเวียนไป
ไม่จำเป็นครับนะครับคือแล้วแต่ที่ประชุมของไทยเบฟเราว่าจะกำหนดที่ไหน
อ๋อ อ๋อครับ
เราก็ไป คุยกับสนามนั้นนะครับ
อ๋อครับเรื่องการพากย์กับการแข่งเรือยาวนี่มันคู่กันเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่คู่กันเลยครับ ถ้าเรือแข่งเหมือนนักกีฬาทั่วไปอะมันก็แข่งไปแบบเงียบๆ
อ๋อ
แต่รู้กันเองว่านักกีฬาหัวเรือชนะแพ้ แต่ว่าการที่มันจะเข้าพร้อมกันเนี่ย ถ้าไม่มีนักพากย์หรือว่าไม่มีคนประกาศอะไรเงี้ย
ไม่ตื่นเต้น <chuckles>
ไม่ตื่นเต้นไม่เร้าใจ แต่การ นักกีฬาที่พายมาจากเรือนะครับ ออกมาตั้งแต่แรกมาได้ยินเสียงนักพากย์เนี่ยฮึกเหิมเร้าใจโอ้ยิ่งแบบมีกำลังใจที่ โอ้ยรู้เรือเรานำเรือเราตามอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้อย่างเงี้ยได้ยินเสียงนักพากย์เนี่ยเขาก็ฮึกเหิมกำลังใจ
แล้วก็มีดนตรีมีมหรสพอะไรต่างๆเหล่านี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เขาเรียกว่ากีฬาไทยๆต้องคู่กับคนไทยนะครับมีดนตรีไทยมีลิเกอะไรอย่างเงี้ยเข้ามามีส่วนร่วมนะครับสร้างให้บรรยากาศงานสีสันของงานได้ตื่นเต้นนะครับอย่างเรือคู่คี่สูสีอะกรรมการตัดสินแล้วแต่ว่าคนทางนอกเขายังไม่รู้
อ๋อ <chuckles>
เราก็ใช้ลิเกเนี่ยร้องเพลิดเพลินไป
อ๋อ อ๋อ อะฮะๆ
คนดูก็ลุ้นดิลิเกจะลงในแนวไหนดีเอ่ยลงสีแดงหรือสีน้ำเงินอะไร
อ๋อ แทนที่จะประกาศธรรมดาแล้วก็อยู่ที่ลีลาของลิเก
ใช่ ครับลีลาของนักพากย์เนี่ยครับ
โอ้โฮสนุกครับ
ก็รุ่นหนึ่งเราก็ได้เป็นลิเกอาชีพเขานะครับเป็นลิเกแล้วก็เป็นหมอทำขวัญเดี๋ยวที่งานเนี่ยเขาก็มา
ได้ครับเดี๋ยว
รุ่นหนึ่งและหลากหลายอาชีพนะครับที่เป็นพี่เลี้ยงในปีนี้ก็จะมีอาชีพธุรกิจส่วนตัวพ่อค้าหอม
อ๋อ
ทำฟาร์มโค
ครับ
แล้วก็เป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง
อ๋อมาช่วยกันกลับมาช่วยกัน
เนี่ย ครับใช่ครับเขาก็ไปอยู่ในอาชีพของเขาได้
อา
แต่อีกคนนึงน้องก็ยังเรียนอยู่
ครับอะฮะ
เขาเป็นแชมป์ปีที่แล้วแต่เขาก็ยังเรียนยังไม่จบม.6
ได้ถ้า น้องๆเยาวชนจะสนใจเกี่ยวกับกิจกรรมเนี้ยเราติดตามได้ที่ไหนครับ
ทางเพจ Facebook ของเราอะครับของไทยเบฟไทยทาเลนต์นะครับติดตามเนี่ยเขาจะลงข่าวว่าปีนี้ใครได้ปีตั้งแต่ปีแรกมาเลยแล้วปีต่อๆไปเราจะไปที่ไหนโครงการเราจะไปขยายต่อที่ไหนต่อยอดที่ไหนหรือว่าเด็กที่ได้แชมป์ปีนี้มีโอกาสจะไปแข่งที่ไหนหรือไม่ไม่ได้แข่งมีโอกาสที่จะไปภาคสนามไหนหรือไม่
อ๋อ อา
เนี่ยยกตัวอย่างอย่างน้องพุก นะครับของกรุงเทพอาจารย์ก็พาไปอาจารย์ไปภาคที่ไหนใกล้ๆในเราแอเรียใกล้ๆอาจารย์ก็พาไปสร้างสีสันเสียงเล็กๆในสายน้ำ
ได้ครับนอกจากเด็กๆจะมาพากย์แล้วก็ต้องมาเรียนรู้เรื่องของศิลปวัฒนธรรม
ใช่ ครับ
ของแต่ละท้องถิ่นต่างๆด้วยนะครับ
ใช่ครับ คือวันนี้ก็อาจารย์จะเอาดนตรีไทยมาโชว์ให้เด็กๆได้ดูแล้วก็จะมีทาง
ครับครับครับ เห็นเราไปดำนาด้วยใช่ไหมครับอา
ผู้นำ ใช่อันนี้เป็นโครงการหนองนาโมเดลของคุณพี่หนุ่มเพื่อนพี่หนุ่มอ่ะเขาทำโครงการนี้อยู่แล้วก็
อ๋อ ครับๆ
ปีที่แล้วได้มาครั้งนึงละแต่ปีนี้มาอีกแต่ออกแนวคนละแนวกับปีที่แล้ว
<chuckles> ต้องติดตามทางเพจว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ครับ ครับเดี๋ยวต้องติดตามต่อไปว่ามีหลายๆแนวเอามาให้ดู
ได้ครับขอบพระคุณครับเดี๋ยวเราคุยกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อเหรอ
ยังต้องขอขอบคุณก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านทางบริษัทไทยเบฟก่อนนะครับที่ยังเห็น รักษาอนุรักษ์วัฒนธรรมทางสายน้ำอยู่นะครับ ว่าเป็นความสำคัญของจังหวัดพิจิตรนะครับซึ่งเป็นนโยบายแข่งขันเรือยาวนะครับ เป็นประเพณีสำคัญของจังหวัดพิจิตรเลยนะครับ
กลัวว่านักพากย์ของเราเนี่ยพอรุ่นเก่าหายไปแล้วรุ่นใหม่จะมีมาไหมเราเคยคุยกับผู้ใหญ่หลายท่านนะคะโดยเฉพาะของวังกรดเนี่ยเรามีชื่อเสียงทางด้านเรือแข่งนะคะเรามีสนามแข่งที่วัดท่าหลวงซึ่งถือว่าเป็นสนามระดับประเทศแล้ววังกรดของเราเนี่ยยังมีเรือยาวซึ่งเป็นเรือประวัติศาสตร์ก็คือเรือศรทองนะคะอยู่ที่วัดวังพรมซึ่งเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมกันนะคะ
โรงเรียนพิจิตรใช่ไหมคะ
เรือโบราณที่เก็บอนุรักษ์แล้วเป็นของเก่าของจังหวัดพิจิตร ชื่อเรือเห็นยังชื่อเรืออะไรลูกอ่านดังๆสิพูดดังๆชื่อเรืออะไรครับ เรือศรทองนะครับซึ่งแข่งกับเทวีนันทวันจากจังหวัดอ่างทอง นะครับ
เรือศรทองนะคะเป็นเรือขุดนะคะตั้งแต่ปี 2525 นะคะขุดจากต้นตะเคียนทองทั้งต้นนะคะเป็นเรือประเภทยาวใหญ่ 55 ฝีพายนะคะ แล้วก็ ตอนช่วงปี 25 เนี่ยจะได้ครองแชมป์ทั่วประเทศเลยแล้วที่ฮือฮาที่สุดก็คือ
ทอง สองด้านเลยนะครับพระคุณเจ้า
ไปชนะเดิมพันกับเรือเทวีนันทวันของอ่างทองนะคะ30
เป็นทองเลยทองเลย นะครับ
ล้านบาทค่ะซึ่งเรือของเราเนี่ยจะเป็นขวัญใจของคนพิจิตรนะคะแล้วก็
โอ้สาธุมาครับ สาธุอนุโมทนานะฮะ
เป็นเรือที่สร้างชื่อเสียงให้กับคนพิจิตรเราก็เลยสืบสานประเพณีตรงนี้ขึ้นมาค่ะ
คณะผู้จัดการไม่ได้ผิดหวังว่าพี่น้องจะมากันมากขนาดนี้นะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นฝีพายเรือนะคะการขุดเรือ
อนุโมทนาบุ
การขับพายและรวมทั้งการพากเรือค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของคนพิจิตรเลยค่ะ
ครับเดี๋ยวจะฟังเสียงนักพากย์พิจิตรสองท่านนะครับ แล้วก็สามท่านนี่เนาะบัณฑิตด้วยรุ่นใหม่ แล้วก็นักพากย์จากอุบลราชธานีด้วยนะครับ วันนี้มีโอกาสไปเยี่ยมท่านนายกและดรนะครับมาเป็นกรรมการเราด้วยนักพากย์จากอุบลนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มเลยนะครับ ซึ่งสดๆเลยนะไม่มีเสียงปี่เสียงกลองแล้วนะครับเอา พ่อแม่พี่น้องจะได้ชมคู่ต่อไปนี้เป็นเรือเดิมพัน30 ล้าน ระหว่างล่องน้ำสีแดงในนามของเทวีนันทวันจากจังหวัดอ่างทอง
ใช่
ล่องน้ำสีน้ำเงินศรทองของวัดวังกลมจากจังหวัดพิจิตรเรือทั้งสองลำเอาเทียบหุ่นแล้ว
ออก มาแล้
มาแล้วจะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเรือศรทองนั้นเรือเดิมพัน30
ว
ล้านกับเทวีนันทวันล่องน้ำสีแดงนั้นออกมาแล้วตีคู่กี้หมาเป็นฟองไฟฟอดกระจุยและกระจายแบบนี้ศรทองเราจะทำได้ไหมหนอสีบนตีบี้มาตีกระจุยกระจายศรทองจะหนีแล้วนะจ้าจะบอกให้
เอาละไว้หนีได้หนีไปศรทองศรทองจ๋าดูใช่ป่ะเทวีนันทวันเทวีนันทวันจะแทงได้หรือไม่ได้
เอาแล้วเขาแสงได้ไม่ได้ศรทองทำท่าเหลือบรับจะแสงเทวีไล่บอลไล่เบียดไล่บี้จะแสงได้หรือไม่ได
ได้หรือไม่ได้ต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างจำต่างคนต่างพายดูสิว่าร่องน้ำสีแดงในน้ำสอนเฮ้ยศรทองเรือดังเรือดีจากวัดวังกลมวัดวังกลมตำบลบ้านบุงอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรครับต่างคนต่างเปิดด้วยดูสิว่าเรือเทวีนันทวันหมายมั่นปั้นมือว่าจะแชมป์ไม่ได้แต่ว่าศรทองบอกว่าเดิมพัน30
้
ล้านเป็นของข้าแน่นอนแล้วเป็นของข้าแน่นอนก่อนแล้วสูจีตีวี่มานันทวันจะแสงศรทองได้ไหมศรทองพยายามหนีไปศรทอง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 หนีไปเข้า
เอา เอ้ย เข้าเส้นชัย
ชัย
โอ้โห
สุดยอด ครับอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะ อันนี้ครูนะครับเป็นครูสอนพากย์เรือ นะครับชื่อเต็มๆก็คือร้อยตำรวจโทไพโรจน์คงสมร นะครับเป็นอะไร เป็นตำรวจเป็นครูสอนนักพากย์ด้วยนะครับวันนี้ เป็นครูอยู่กรุงเทพนะครับเป็นตำรวจอยู่กรุงเทพแต่ว่าจบอยู่พิจิตรนี่แหละ วันนี้จะพาเด็กมาพากย์เรือแล้วมาทำกิจกรรมร่วมเรากับนักเรียนของสะพานหินหัวเฉียวแล้วก็อะไรนะ ตอนชุมแสง เม็ดข้าวเม็ดเดียวเนี่ยที่เรากินเป็นจานเนี่ย ว่าเราจะได้ปกติจะ1 ปีนะครับแต่ครั้งเนี้ย มันจะประมาณกี่เดือนนะพี่นุ3 เดือน4 เดือน
3 เดือนครับ
3 เดือนนะครับแต่ว่ากว่าจะเป็นเม็ดข้าวเราจะเริ่มจากการถอนนะครับเดี๋ยวพี่นุจะให้ผู้เชี่ยวชาญเขาแนะนำ
ผู้เชี่ยวชาญ
ครับคือ
ผมไปไหนวะ
อันนี้คือชาวนาเลยนะครับชาวนาเลยเดี๋ยวเขาจะแนะนำนะครับ เริ่มตั้งแต่ดึงข้าวขึ้นมา ทำยังไงให้กว่าจะไปปักในนาได้
เป็นผงชูรส
วันนี้พวกเราจะเรียนรู้การทำนา ข้าวแต่ละจานอาหารทุกหยดเราต้องกินให้หมด เมื่อกว่าจะได้เป็นญาติเหงื่อแรงงานของชาวนา แล้วทีนี้กว่าจะได้ข้าวแต่ละอย่างเดี๋ยวจะให้คนแก่ อย่าใช่คนแก่ผู้สูงอายุเนาะอายุ 84 ปี จะดำเนินสอนพวกน้องหนูว่าข้าวกว่าจะได้มากว่าจะเป็นต้นกล้าจะถอนแบบไหนทำแบบไหนแล้วก็จะการวิธีหาบกล้าก็จะหาบจากนี่ไปส่งพวกน้องหนูที่โน่นและการปักดำจะปักแบบไหนบิดจะยังไงเดี๋ยวจะให้สอนนะพวกอาวุโสเนาะอายุ 84 ปี
นี่นะดูวิธีนะครับดูวิธี เห็นป่ะพอเราได้ต้นเราต้องจุ่มน้ำเพื่อให้ดินหาย เห็นป่ะดูวิธีเห็นป่ะ คนลงมาลูก ลงไป อันนี้เด็กกรุงเทพเด็กกรุงเทพไปแล้วครับ
ก็อันนี้เป็นกิจกรรมของนักพากย์เรือยาวรุ่นจิ๋วที่เป็นการเลือกเด็กของเกี่ยวกับ นักพากย์เรือยาวรุ่นจิ๋วนี่แหละครับ คือเราพยายามฝึกให้เด็กมีความกล้าในการพูดในการคิดมันเป็นหลักสูตรของการเวิร์กช็อปส่วนหนึ่งที่เราจะฝึกให้เด็กๆรู้เกี่ยวกับการ เรียนรู้ชีวิตวิถีเก่าการปลูกข้าวเกี่ยวกับการนักพัฒนาแบบยั่งยืนอะไรแบบนี้เพื่อให้น้องๆเขาได้ ลงมือทำจริงๆครับจะได้รู้ว่าเฮ้ยก่อนจะเป็นข้าวหรือก่อนจะเป็นอะไรหลายๆอย่างมันมี ความเป็นมายังไงอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ ซึ่งมันเป็น concept ของเราหรือเปล่าครับกับการที่เราจะพาเวลาเราจัดกิจกรรมนักพากย์รุ่นจิ๋วเราก็จะให้เด็กๆเรียนรู้สิ่งอื่นๆด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับซึ่งคือทุกปีเราพยายามหาอะไรใหม่ๆให้น้องๆเขาได้เรียนรู้ครับ ซึ่งมันเป็น concept หลักของเราอยู่แล้วคือน้องไปสมมุติว่าไปจังหวัดโน้นจังหวัดนี้ต้องไปเรียนรู้สิ่งของจังหวัดนั้นๆเพื่อเขาจะได้เรียนรู้ของแต่ละจังหวัดไปอะไรประมาณเนี้ยครับ
เด็กๆเหล่านี้ถ้าสนใจจะเข้าร่วมกิจกรรมได้อย่างไรครับ
คือทุกปีเราจะมีเป็นทุกปีซึ่งปีนี้เป็นปีที่8แล้วนะครับก็เดี๋ยว ก็จะเป็นปีที่9ก็เราจะมีการคัดเลือกคลิปจากคลิปจากที่น้องๆพากย์อะไรแบบเนี้ยก็หลักๆก็จะเป็นเพจเฟซบุ๊กของไทยเบฟไทยทาเลนต์นะครับก็เดี๋ยวจะลงข่าวลงอะไรไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมีกิจกรรมดีๆก็สามารถติดตามได้ในเพจไทยเบฟไทยทาเลนต์นะครับ
อ๋อครับ ซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องเรือยาวมีเรื่องอื่นๆด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ๆๆซึ่งในเพจของเราก็จะมีกีฬาอย่างอื่นด้วยนอกจากเรือยาวนอกจาก ฟุตบอลอะไรบอลเล่นฟุตบอลคือจะรวมอยู่ในนั้นหมดเลยครับผมใช่
ครับ ทราบว่าเด็กๆที่เป็นนักพากย์รุ่นจิ๋วของเราเนี่ยเมื่อผ่านไปแล้วจบไปแล้วเนี่ยก็กลับมาช่วยเราในหลายๆด้านยังไงบ้างครับ
ใช่ก็ตอนนี้ที่เราเอามาช่วยก็จะมีรุ่นพี่ๆมาช่วยเป็นโค้ชซึ่งบางคนก็เป็นครูไปสอบติดตำรวจไปไปเนี้ยก็บางคนก็ไปเป็นพิธีกรเพราะนำความรู้จากการพากย์เรือยาวไปปรับใช้ในกีฬาอื่นได้ก็มันจะไม่ใช้แค่เรื่องของเรือยาวแล้วจะไปในส่วนพิธีกรเปิดงานฟุตบอลคือมันสามารถต่อยอดได้แค่เรามาจุดประเด็นน้องให้แรกๆให้น้องก็มีความกล้าในการพูดกล้าในการคิด
อ๋อ อ๋อ อา
มีไหวพริบในการพูดว่าจะพูดยังไง1 2 3 4เพราะว่าอย่างที่บอกว่านักพากย์เรือยาวเราต้องมีความคิดเร็วมีไหวพริบก็ต้องพูด
อา โอ้ใช่ครับ
ใช่เพราะมันต้องแบบว่าพูดต้องคิดเร็วครับว่าเฮ้ยเรือชนะอะไรประมาณนี้
<chuckles> อะฮะ
ก็เป็นสิ่งที่ดีที่ให้น้องก็ได้ต่อยอดอย่างอื่นได้อะไรประมาณนี้
ครับคือเราใช้ศิลปวัฒนธรรมแล้วก็ให้เด็กเรียนรู้แต่ว่าจริงๆแล้วมันคือการพัฒนา
อืม ใช่ครับ
ศักยภาพของน้องๆอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
ใช่ใช่
ปีหน้าเราจะไปที่ไหนครับสำหรับเรือยาว
ปีหน้ากำลังจะไปที่ไหนคือที่จริงมีในใจอยู่อยากไปหลังสวนซึ่งหลังสวนเป็นงานแข่งเรือประเพณีเขาเรียกว่าแข่งเรือ ชิงธงอะไรประมาณเนี้ยฮะ
ที่จังหวัด
ที่จังหวัด ชุมพรฮะใช่ซึ่งเป็นงานใหญ่มากของที่นั่นก็คิดว่าอยากไปที่นั่นอยากให้น้องเปลี่ยนการ
ชุมพรนะครับ
พากย์เรือแบบอีกแบบหนึ่งเพราะว่ามันจะแตกต่างกันก็ว่าถ้าเป็นที่หลังสวนมันจะเป็น
อ๋อ อืม
การแข่งเรือแล้วต้องโหนชิงธง
ชิงธง
ใช่มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเราก็พยายาม
ซึ่งต่างจากที่พิจิตรนี้
ใช่คือที่พิจิตรก็จะเป็นการแข่งเรือ
นะครับ
ก็จะมี30ฝีพาย40ฝีพาย55ฝีพายก็จะเป็นประมาณนี้แต่ว่าคือจะแข่งแล้วเข้าเส้นชัยอย่างเดียวใช่ไม่มีอะไรแต่ว่าถ้าเป็นหลังสวนก็จะมีเข้าเส้นชัยคือเข้าเส้นชัยแล้วไม่ใช่ว่าคุณจะชนะเท่านั้นคุณต้องคว้าผ้าคว้าผ้าให้ได้ด้วยฮะใช่อะไรประมาณนี้ฮะ
อา เข้าเส้นชัยใครเข้าก่อนนะ ต้องคว้าธงให้ได้ อะ ฮะ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราไปติดตาม
ขอบคุณครับ
กันในเพจไทย
ได้
เอ๊ะไทยเบฟทาเลนต์
ไทยเบฟไทยทาเลนครับสามารถติดตามได้เลย
ไทยเลสไทยเลสไทยทาเลนต์นะครับขอบคุณครับพี่หนุ่มครับ